สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆนะครับ ทุกท่านเข้าสู่ร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กับการอัปเดต เครื่องประดับมือสองงานเก่างานโบราณนะครับ เป็นงานที่เราคัดสรรคุณภาพแล้วก็ราคาดีๆ มาฝากให้กับพี่ๆนะครับ ได้รับชมแล้วก็เลือกซื้อกัน อย่าลืมนะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อาจเพิ่งจะเข้ามานะครับ มาทำความรู้จักกันก่อน โดยการกดติดตามช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์ไว้ได้เลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กดติดตามช่องไว้แล้ว รบกวนกดไลค์กดแชร์ไปรัวๆได้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ต้นกับนิกด้วย วันนี้มีงานที่น่ารักน่ารักหลายชิ้นงานหลากหลายเลย พร้อมแล้วเราไปรับชมกันดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่นะครับ งานแหวนมรกตโคลอมเบีย ประดับเรือนเพชร เป็นมรกตเม็ดใหญ่ที่น่าสะสมมากๆ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 12.85 กรัม เม็ดยอดจะประดับด้วยมรกตโคลอมเบียนะครับ เม็ดใหญ่ถึง 12.699 กะรัต พร้อมใบเซอร์เม็ดเลยนะฮะ แล้วก็ประดับเพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ 3.15 กะรัต แบ่งเป็นเพชร 18 เม็ดรวม 1.83 กะรัต แล้วก็เพชรอีก 52 เม็ดรวม 1.32 กะรัต ใส่เต็มหน้านิ้ว หน้ากว้างแหวน 2.3 คูณ 2.3 เซนติเมตร อลังสุดๆเลย ขนาดแหวนอยู่ที่ 54 ราคาขายส่งต่อนะครับ สุดคุ้มน่าสะสมเพียง 299,500 บาท ถ้าพี่ๆนะครับ ชอบแล้วก็กำลังมองหาซื้อมรกตโคลัมเบียเม็ดใหญ่ๆ ที่น่าสะสม 12 กะรัตกว่าไม่เล็กแล้วก็เก็บสะสมเป็นชิ้นเป็นอันได้เลยครับ ตัวมรกตโคลัมเบียของงานชิ้นนี้นะครับ จะเป็นสีเขียวเรืองแสงเลย ข้างในเนื้อของมรกตเขาก็จะมีตำหนิตามธรรมชาตินะครับ เช่นรอยจุดแล้วก็รอยริ้วรอยตามธรรมชาติของเนื้อพลอยได้มรกตโคลัมเบียเม็ดใหญ่แล้วก็เพชรที่ประดับแจ้งอีกทีเลยว่าเพชรเห็นเป็นเม็ดเม็ดใหญ่ขาวเล่นไฟดี น่าสะสมมากๆเลยราคานี้กับมรกต 12 กะรัตกว่า แค่มรกตก็คุ้มแล้วนะครับ ตัวเพชรแวววาวเล่นไฟวิบวับ ตัดกับสีของมรกตได้อย่างลงตัว แหวนวงนี้นะครับ เก็บเป็นสมบัติเป็นชิ้นเป็นอัน ไว้ใส่ออกงานสำคัญสำคัญงานใหญ่ๆได้เลย งานสวยงานดีมีคุณภาพ ก้านแหวนแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยมาในสภาพที่ดีสมบูรณ์มากๆเลยสำหรับพี่ๆนะครับ หลายๆท่านเลยให้ต้นหามรกตเม็ดใหญ่ๆ โดยเฉพาะมรกตโคลัมเบีย สีสวยๆแล้วก็เม็ดใหญ่ๆ ปังแน่นอนสำหรับแหวนวงนี้ใส่เต็มหน้านิ้วนะครับ ใส่ยังไงคนก็ต้องแอบมองกด CF มาเลยครับ มาต่อกันที่งานแหวนเพชรฉลุลาย 4 แถวนะครับ เป็นงานที่ B Design แล้วก็ใช้งานกันได้บ่อยๆ ตัวเรือนเนี่ยเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 6.50 กรัมประดับด้วยเพชรจำนวน 64 เม็ด รวม 80 ตังค์หน้ากว้างแหวน 1.0 คูณ 1.7 เซนติเมตร ขนาดแหวน 50 ราคาขายนะครับ 23,500 บาท ราคาดีใส่กันแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าดีไซน์ของเขาเนี่ย เขาจะไม่ใช่เป็นแบบเรียบๆซะทีเดียวนะครับ ก็คือมีลูกเล่น ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะทำออกมาอย่างที่พี่เห็นนะครับ จัดเรียงเป็นแถวเนี่ยจำนวน 4 แถวด้วยกัน แล้วก็ใช้การฉลุลายนะครับ โดยที่แถวกลางเนี่ยเขาจะยกขึ้นมาเพื่อเพิ่มความเด่น แล้วก็เพิ่ม ดีไซน์ให้กับชิ้นงาน ตัวเพชรที่ประดับเพชรเห็นเป็นเม็ดนะครับ เม็ดเล็กๆ แต่ก็เล่นไฟใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ก้านแหวนกับตัวเรือนเนี่ยมาในสภาพที่ดีฮะ ก้านแหวนตัวเรือนอยู่ในรูปแบบที่ไม่บุบบี้นะครับ แล้วก็ตัวก้านแหวนไม่ปอกแป๊กหรือว่าไม่บางจนเกินไปนะครับ ชิ้นงานสวย แล้วก็งานแบบนี้เราใช้งานกันได้ในทุกๆโอกาสจริงๆ ไม่เกี่ยวเสื้อผ้า ถ้าพี่ๆชอบงานแบบเรียบๆนะครับ กด CF กันเข้ามาได้เลย มาต่อกันที่งานต่างหูระยะ3สีตุ้งติ้งงานเก่านะครับ ตัวเรือนทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 8.88 กรัม เลขสวยมากๆเลยตอง 8 ประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกแบบรองซับนะครับ ความยาวของตัวต่างหูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง 22,950 บาท กด CF กดจองมารัวๆได้เลยชิ้นงานนี้เป็นงานเก่าครับ เป็นงานที่ต้นได้มาจากงานของบ้านคนเก่าแก่นะครับ งานโดยรวมอยู่ในสภาพที่ดี แล้วก็ตัวตุ้งติ้งก็ระยะน่ารักครับ ใช้งานกันได้บ่อยๆเช่นเดียวกัน ใส่ได้กับ ทั้งชุดไทยชุดลูกไม้นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นชุดสมัยใหม่ เราใส่ต่างหูระยะตุ้งติ้งแบบนี้ ก็ดูดีแล้วก็ดูร่วมสมัย งานดีๆแบบนี้เป็นระยะแบบนี้ต้องเป็นงานเก่า งานเก่าก็จะมีเสน่ห์ เป็นแบบฉบับเฉพาะตัวนะครับ ราคาก็ไม่แพง กด CF มาเลยครับ มาต่อกันที่งานต่างหูงานเก่ากันอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ กับต่างหูดอกไม้ตุ้งติ้งเพชร ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นปาหะน้ำหนักรวมอยู่ทั้งชิ้นนะครับ 0.92 กรัมประดับเพชรนะฮะ รวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 1.02 กะรัตแบ่งเป็นเพชรเกสร 4 เม็ดรวม 34 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบนะครับอีก 68 เม็ดรวม 68 ตังค์ความยาวนะครับของต่างหูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.1 เซนติเมตรราคาขายคุ้มมากๆเพียง 25,000 บาท งานเก่างานที่ดีแล้วก็ใส่แล้วดูน่ารักดูหวานๆเนี่ยชิ้นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกจริงๆครับชิ้นงานเขาจะดีไซน์ออกมาเป็นช่อกระจุกดอกไม้นะครับแล้วก็เพิ่มความหวานโดยทำเป็นตุ้งติ้งระยะเพชรเกสรที่ประดับนะฮะเม็ดใหญ่เลยคือเม็ดละ10 ตังกับ7 ตังสำหรับเพชรเกสรนะครับแล้วก็เพชรกุหลาบที่ประดับเนี่ยเล่นไฟดีไม่บอดเช่นเดียวกันโดยรวมสวยงามใส่แล้วดูดีใส่แล้วน่ารักแน่นอนสำหรับต่างหูงานเก่าชิ้นนี้นะครับพี่ๆสามารถที่จะหยิบมาใช้งานประยุกต์กับการแต่งตัวได้ในทุกๆรูปแบบราคาดีแบบนี้น่ากด CF สุดๆไปเลยครับ มาต่อกันที่งานจี้บูชากันบ้างนะครับกับจี้สมเด็จพระพุทธจารย์โตเนื้อทองคำประดับในกรอบเพชรนะครับกรอบทองคำ 75-90% ข้างในนะครับจะประดับด้วยองค์สมเด็จโตเนื้อทองคำน้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 4.78 กรัมประดับด้วยเพชร 25 เม็ดรวม 43 ตังค์หน้ากว้าง 1.5 คูณ 2.6 เซนติเมตรราคาขายบูชาเพียง 21,500 บาทวัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับองค์พระสมเด็จโตเนื้อทองคำเป็นแบบลอยองค์ลวดลายคมชัดมาในกรอบกันน้ำอยู่ในซุ้มระฆังเพชรเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีขนาดของหลวงพ่อนะครับก็คือขนาดเทียบกับเหรียญบาทเนี่ยกำลังดีเลยนะครับใส่บูชากันได้บ่อยๆใส่ติดคอได้เลยสำหรับจี้สมเด็จโตองค์นี้พี่ๆสามารถที่จะหยิบมาใช้งานนะคะบูชาเองหรือว่าให้เป็นของขวัญกับคนที่พี่ๆรักและเคารพได้เลยครับ มาต่อเนื่องกันที่จี้องค์หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อทองคำประดับกรอบเพชรกรอบทองคำ 75-90% องค์หลวงปู่ทวดเนื้อทองคำน้ำหนักรวมทั้งองค์เนี่ยอยู่ที่ 6.51 กรัมประดับด้วยเพชร 21 เม็ดรวม 38 ตังค์นะครับหน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ 1.6 คูณ 2.8 เซนติเมตรราคาขาย 24,590 บาทน่าบูชามากๆเลยสำหรับองค์หลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับเป็นแบบลอยองค์อยู่ในกรอบกันน้ำแล้วก็อยู่ในซุ้มเพชรเช่นเดียวกับองค์สมเด็จโตนะครับเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีขนาดน่าบูชาเป็นอย่างยิ่งกด CF มาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานแหวนนะฮะ เป็นแหวนทับทิมสตาร์พม่าประดับด้วยเรือนเพชร ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมสตาร์พม่า พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนน้ำหนักรวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ 6.11 กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน 52 เม็ด รวม 79 ตังค์ หน้ากว้างแหวนนะครับอยู่ที่ 1.8 คูณ 1.5 เซนติเมตร ขนาดแหวน 53 ราคาขาย 37,500 บาท ทับทิมพม่าสีหวานนะครับ มีเหลือบสวยงามอยู่ในตัวเรือนแบบล้อมเพชร 2 ชั้น ตัวเรือนเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาโดยใช้เพชรขาวเล่นไฟนะครับ แล้วก็ข้างในสะอาดใช้ได้มาประดับล้อมทำเป็นเรือนพุ่มดอกไม้ ก้านแหวนอยู่ในสภาพที่ดี ก้านแหวนหนาไม่บางไม่บุบบี้นะครับ แล้วก็ตัวทับทิมพม่าเนี่ยสีของเขาเหลือบของเขาจะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมครับ เขาจะมีเหลือบขาว ชิ้นงานสวยแล้วก็ เป็นแบบร่วมสมัยครับ ก็คือใส่ติดนิ้วได้ใช้งานกันได้ในทุกๆโอกาส ซื้อแล้วได้ใช้งานถือว่าคุ้มมากๆเลยสำหรับแหวนวงนี้นะครับ ตัวเรือนไม่บุบบี้อย่างที่ ต้นได้อธิบายไปนะครับ แล้วก็พี่ๆดู ลวดลายของเขาเนี่ยทำเป็นเรือนพุ่มแล้วก็ตรง ด้านนอกสุดเนี่ยเขาจะเล่นลายขอบเป็นลายเกลียวนะครับ เพิ่มลูกเล่นให้กับชิ้นงาน งานสวยครับสำหรับแหวนทับทิมพม่าประดับเพชรวงนี้ งานดี งานมีคุณภาพแล้วก็ทับทิมสีหวานๆ กดจองมาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานแหวนหยกพม่าประดับเรือนเพชร ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75-90% เม็ดยอดนะครับจะเป็นหยกพม่า J-Dive Type A นะครับ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนน้ำหนักรวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ 6.54 กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน 12 เม็ด รวม 1.40 กะรัต เพชรตกเม็ดละ 11 ตังกว่าเกือบ 12 ตังเลยนะครับ แล้วก็หน้ากว้างของแหวน 1.7 คูณ 1.2 เซนติเมตร ขนาดแหวน 49 ราคาขาย 46,500 บาท วงนี้นะครับ หน้าแหวนเนี่ยเขาจะไม่ได้กว้างมากนะครับ ก็คือจะได้ขนาดพอดี เพราะว่าขนาดของแหวนเนี่ยย้ำอีกทีก็คือ 49 วงนี้เขาจะเน้นที่ตัวเพชรฮะ เพชรเขาจะใช้เพชรเม็ดใหญ่ ตัวเพชรเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้ข้างใน ตำหนิน้อยนะครับ มาประดับตัวหยกพม่า ซึ่งหยกเนี่ยเขาจะเป็นเรือนแบบ เขาจะเป็นเม็ดแบบเม็ดรีนะครับ แล้วก็สีสวย สีของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวเฉดนี้เลย ขับตัดกับสีของ ไฟของเพชรเนี่ยดูดี เป็นแหวนที่เราใส่ติดนิ้วได้เลยนะครับ งานสวย เพชรสวย หยกสีสวย กด CF กดจองกันเข้ามาได้เลยครับ มาต่อกันที่งานน่ารักน่ารักงานหวานๆนะครับ กันอีกสักหนึ่งวงกับแหวนดอกไม้แซฟไฟร์ดิบประดับเรือนเพชร ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75-90% นะฮะ แล้วก็ดอกไม้เนี่ยเขาจะประดับด้วยแซฟไฟร์ดิบ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน น้ำหนักรวมทั้งวงอยู่ที่ 6.16 กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน 17 เม็ด รวม 25 ตังค์ หน้ากว้างแหวน 2.3 คูณ 2.1 เซนติเมตร ขนาดแหวน 53 ราคาขาย 23,500 บาท ชิ้นงานสวย หวาน ลงตัวนะครับ แล้วก็น่าซื้อ ดีไซน์เนี่ยบอกเลยนะครับว่าน่ารักมากๆ ถ้าพี่ๆนะครับ ชอบพวกเครื่องประดับชอบแต่งตัวแบบมีแบบเป็นพวกกระจุกกระจิกแบบน่ารักน่ารักเนี่ยวงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่พี่ๆนะครับไม่ควรพลาดเลย ตัวก้านแหวนนะครับอยู่ในสภาพที่ดี ก้านแหวนเนี่ยก็คือรับกับตัวเรือนเนี่ยลงตัวพอดีนะครับ ดีไซน์สวยจริงๆ แล้วก็ตัวพลอยที่ประดับเนี่ยเขาจะเป็นซัฟไฟร์หลากสีก็คือจะมีสีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีเขียวเนี่ยใสเล่นไฟและที่สำคัญเป็นซัฟไฟร์ดิบด้วย ก็คือสวยแบบธรรมชาติน่าสะสมอย่างยิ่ง ราคาเบาๆแบบนี้กดจองมาเลยนะครับ งานชิ้นสุดท้ายประจำวันนี้นะครับ จะเป็นสร้อยข้อมือทับทิมพม่าคั่นเพชร ตัวเรือนเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยทับทิมพม่าหลังเบี้ย พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนน้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 12.07 กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน 15 เม็ด รวม 38 ตังค์หน้ากว้างนะครับของตัวสร้อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.5 เซนติเมตร ความยาว 16.4 เซนติเมตร ราคาขายนะครับ 47,900 บาท ทับทิมสีหวานมาก หวานฉ่ำเลย ตัวทับทิมนะคะจะเป็นสีชมพู หวานๆเลย แล้วก็ประดับคั่นด้วยเพชร เพชรที่ประดับเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้นะครับ ข้างในก็สะอาดใช้ได้เช่นเดียวกัน เป็นงานที่มีดีไซน์แบบเรียบๆ ก็คือใช้งานใส่ติดข้อมือได้เลยสำหรับตัวสร้อยข้อมือทับทิมเส้นนี้นะครับ ตัวล็อกนะฮะ ตัวเสียบแล้วก็ตัวหนวดกุ้งเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีแน่นหนาแข็งแรงครับ สามารถที่จะใช้งานนะครับ หยิบสร้อยนี้มาใช้ใส่เดี่ยวๆ หรือว่าใส่คั่นนะครับกับข้อมือพลอยข้อมือชิ้นอื่นๆที่พี่ๆมีอยู่ก็เพิ่มนะครับความน่ารักแล้วก็เพิ่มสีสันให้กับการแต่งตัวได้มากเลยทีเดียว เห็นสีของทับทิมไหมครับ สีชมพูหวานๆแบบนี้มีพี่ๆหลายท่านนะครับ ชอบสีทับทิมแบบชมพูหวานๆนะครับ เส้นนี้เนี่ยบอกเลยว่าน่าจัดอย่างที่สุดได้ทับทิมหลายเม็ด ตัวชิ้นงานตัวทองหนานะครับ งานแข็งแรงดีกด CF มานะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ที่ กด CF กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าถ้าพี่ๆท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องสำคัญมากเลยกับการลงอัปเดตของต้นเนี่ยก็คือพี่ๆกดติดตามช่องไว้นะครับ เวลาต้นลงอัปเดต พี่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็ได้รับชมของอัปเดตเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะฮะ การสั่งซื้อย้ำอีกทีว่าง่ายดายมากๆ แคปรูปนะครับ แล้วก็กดส่งมาทางไลน์เพิ่มเพื่อนกันก่อน ไลน์ของทางร้านนะครับก็คือ @boonpitak @boonpitak มีตัวแอดนำหน้าก่อน วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้ง แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เรามีอัปเดตในช่วงบ่ายนะครับ วันนี้ขอบพระคุณครับ บ๊ายบาย